ธรรมะบำบัด ตอน ทุกคนต้องมีวันนั้น ทุกคนต้องมีวันนั้น บางวันหรือหลายๆวันที่เรื่องไม่ดีสุมเข้ามาในหัว จงใจตั้งแถวเรียงคิวแกล้งกระหน่ำซ้ำเติมให้คุณรู้สึกแย่ ในหัวยุ่งเหยิงเต็มไปเรื่องไม่ดีนานา คำถามหนึ่งคำถามตัวเองแล้วช่วยให้รู้สึกดีขึ้นทันที คือ เรื่องแย่ที่สุดในชีวิตอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน ถ้าวันแย่ๆพามาพบคำตอบที่สำคัญที่สุด คือในหัวนี้ไม่จำเป็นต้องยุ่งตามเรื่อง และใจนี้ไม่จำเป็นต้องแย่ตามวัน คุณจะรู้สึกเข้ามาข้างในชัดเจนว่า ข้างในนี้มีอะไรให้สำรวจ มีอะไรให้เรียนรู้ มีอะไรให้ทำแบบฝึกหัด เพื่อให้เกิดความสุขสว่างได้มาก แบบฝึกหัดบทที่หนึ่งง่ายที่สุดคือ รับรู้ไปตามจริงว่า ณลมหายใจนี้ ใจกำลังบุกเบิกบูบี้อยู่ หรือกระทั่งอกใจแห้งเหือดจากน้ำหล่อเลี้ยง จนหมดใจจะมีชีวิตอยู่ต่อ แบบฝึกหัดต่อมา ยากขึ้นมาอีกนิด คือสังเกตแบบไม่เร่งและไม่แกล้ง ดูว่าลมหายใจไหนที่ใจกลับฟูขึ้น หรือกระทั่งเกิดความชุ่มชื่นเหมือนได้น้ำหล่อเลี้ยงใหม่ จากสติที่เกิดขึ้น รู้ใจตัวเองนั่นเอง สักนิดหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว รู้แน่ๆว่า ใจไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับน้ำเดิมที่เดิมตลอด แค่ดูก็รู้ได้ด้วยตาตัวเองชัดๆแล้ว แบบฝึกหัดสุดท้าย ยากที่สุด น้อยคนจะทำได้ คือ รวมข้อสรุประยะยาวว่า ทั้งชีวิต แค่เข้ามาสังเกตที่ใจก็เห็นแล้วว่า ใจสำคัญที่สุด ใจที่ดีที่สุด คือใจที่มีสติเห็นตัวเอง รู้ว่าตัวเองคือแก่นกลางของชีวิต ใจดีชีวิตก็ดี ใจแย่ชีวิตก็แย่ ใจมีสติชีวิตก็ปรากฏเป็นความจริง มิใช่ฝัน ความจริงคืออะไรข้างในกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และเดี๋ยวอะไรอะไรข้างนอกก็จะเปลี่ยนตาม เพราะไม่ได้มีอะไรคงสภาพ เป็นตัวเป็นตนค้ำฟ้าไม่มีเรื่องแย่ใดๆ มาทำให้ความจริงข้อนี้เปลี่ยนแปลงไปได้ สาธุ